วันนี้ฝนตกนะครับพี่น้องเอเชียทีควันนี้ฝนตก มืดผ้ามัวดินมาอีกหนึ่งวันครับพี่น้องสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ นักท่องเที่ยวมาลงเรือนะครับเพื่อ จะไปเที่ยวชมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็ถือว่า ฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหาของการท่องเที่ยวนะครับฝนตกแต่เต็มคือเก่าครับพี่น้องเต็มคือเก่าครับ หนาแน่นคือเก่าครับ เห็นบ่ครับ อันนี้อันนี้ฝนตกครับเอเชียทีค เอเชียทีคโกดังเจ็ดนะครับตอนนี้ หนาแน่นนะครับพี่น้องป๊อแต่เดี๋ยวพูนพูนพูน เมืองพี่น้อง สุดเหยียดเลยครับ สุดเหยียดเลยครับ เอเชียทีค ก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกสำคัญอีกของ ตัวเมืองกรุงเทพนะครับเป็นเสน่ห์ของเมืองกรุงเทพก็ว่าได้นะครับเอเชียทีคหรือว่าไอคอนสยามแถวนี้นะครับเป็นจุดท่องเที่ยวที่ดึงดูด นักท่องเที่ยวได้เยอะมากครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ก็เตรียมลงเรือครับพี่น้อง ลงเที่ยวครับ นี่แหละครับพี่น้อง ความน่ามาเที่ยวของเมืองไทยเนาะแขกหลายครับ เมืองไทยเพิ่นเป็นเจ้าภาพที่ดีนะครับ บ่เอาเปรียบ นักท่องเที่ยวแขกก็เลยเต็มครับ โอ้พี่น้องต่อกันแถวกำลังกำลังเริ่มมานะครับ เป็นแถวเลยครับเป็นแถวเลย มาครับแถวยาวเหยียดเลย สุดยอดสุดปังครับพี่น้อง เงินทั้งนั้นเนาะมีแต่เงินทั้งนั้นครับ ไม่ได้มีแค่นี้นะครับพี่น้องข้างหลังอีกครับโอ้ย ยังต่อแถวกันเลยครับ อีกโกดังทางนี้ครับพี่น้อง เต็มนะครับ ข้างบนยังลงไปบ่เบิดครับพี่น้องยังเพียบ ข้างล่างลังขึ้นมาอีกแล้วครับนี่เห็นบ่ ฟ้าแต่พี่น้องลุมกันขึ้นมาอีกแล้วลุมกันขึ้นมาอีกแล้ว อันนี้เป็นเรือโดยสารนะครับเรือโดยสารครับ ลำนี้ก็จะไปสาทรตากสินนะครับ นี่ฝนตกขบวนนะครับยาวเหยียดครับพี่น้อง อ่าเจอมาแล้วมาแล้วพี่น้องบัดนี้ มือฟ้ามือเด่น ผสมกับฝนตกนะครับฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหานะครับพี่น้อง ตอนนี้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ป้าแต่เงินเงินทั้งนั้น เงินทั้งนั้นเลย สุดจัดสุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องเดินยาวเหยียด ตอนนี้ยังเดินบ่ถึงเลยเนาะครับ ป้าดเถอะพี่น้อง ยังบ่หมดง่ายเนาะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ขบวนนักท่องเที่ยวนะครับ ฟังไม่หยุดจริงๆครับ สุดเหยียดเลยครับ เดินมาแต่ปูนแต่ปูนพี่น้องยังบ่เบิด ที่ว่าจักพันคนเนาะ สามสี่พันคนหมดละ ทางนี้อีกโอ้ นี่แหละเห็นได้นะครับการท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ เมืองไทยเพิ่นทำธุรกิจท่องเที่ยวได้ดีนะครับ อ๋อพี่น้องคนมาเยอะๆเพิ่นรอขึ้นเรือลำนี้ครับ เรือมารับแล้วครับ นี่ไงพี่น้องเรือมารับแล้ว ขึ้นน้ำแทบไม่ทันนะครับพี่น้องขึ้นเรือแทบไม่ทัน เยอะมากครับ
它的小舌头做的是不同的点，接了以后呢，放到这个地方，聚会一下啊。
อันนี้จุดลงเรือแล้วครับพี่น้องว่าเยอะแล้วนะเนี่ย นี่เยอะสุดแล้วนะครับ มาเบิ่งทางนี้อีกครับพี่น้อง ทางนี้ก็เยอะไม่เบาครับ กำลังหลุมมานะครับกำลังแห่กันมานะครับ นี่แหละเมืองไทย เขาเจ้าเก่งเรื่องการท่องเที่ยวนะครับทำ แลนด์มาร์คการท่องเที่ยวที่ดีนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาบ่ขาดสายนะครับ ทางนี้ก็ เยอะไม่เบานะครับ ทางนี้ก็บ่น้อยเด้อครับ ผม ฝนตกก็บ่ใช่ปัญหานะครับฝนเพิ่งหยุดนะครับพี่น้อง ฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหา สำหรับคลิป นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องสำหรับการมาเที่ยวเอเชียทีคครั้งนี้ของบ่าวแหล่งนะครับ ก็ได้นำเอาภาพบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาฝากพี่ฝากน้องนะครับขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อที่ รับชมรับ รับชมให้กำลังใจบ่าวแหล่งนะครับถึงช่องบ่าวแหล่งที่บ่มีสาระหยังพี่น้องก็ยังทนเบิ่งทนชมนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องทางไทยแล้วก็ทางต่างประเทศนำแล้วก็ฝั่งลาวนำครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับสุดท้ายนี้บ่าวแหล่งขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ